สำหรับคลิปที่แล้วนะคะ เราได้สร้างแพทเทิร์นชุดลำลอง ตัดผ้า กลิ้งผ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาเริ่มเย็บเป็นตัวกันนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังอย่างละชิ้นนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะเริ่มเย็บกันยืดคอนะคะเพื่อนๆ โดยเย็บให้ห่างจากรอยกลิ้งครึ่งเซนติเมตรค่ะ รอบคอชิ้นหลังก็เย็บเหมือนกันกับชิ้นหน้านะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มจากชิ้นหน้านะคะ จับเกล็ดใต้รักแร้ ใช้เข็มหมุดกัดให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ชำนาญเรื่องการเย็บจักรนะคะ ให้ใช้ด้ายเนาเนาตามเข็มหมุดอีกรอบหนึ่งนะคะ การเย็บเกล็ดนะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดกัดรอยกลิ้งกับรอยกลิ้งให้ชนกันนะคะ ปลายแหลมก็เบี่ยงให้แหลมนะคะเพื่อนๆ กรณีผ้าบางนะคะ ตุ๊กตาก็จะใช้กระดาษรองในการเย็บนะคะ ก่อนที่เราจะเย็บนะคะ ให้เราเผื่อด้ายไว้ยาวหน่อยค่ะ เพื่อที่เอาไว้ผูกขมวดปลายเกล็ดนะคะ หลังจากที่เราเย็บเกล็ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการฉีกกระดาษออก แล้วขมวดด้ายผูกปลายเกล็ดนะคะ ขั้นตอนการผูกด้ายที่ปลายเกล็ดนะคะ จะช่วยให้เกล็ดสวยกว่าที่เราจะใช้จักรเย็บย้ำไปย้ำมานะคะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้งสองเกล็ดนะคะ หลังจากที่เราเย็บเกล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมารีดล้มเกล็ดให้ขึ้นไปทางด้านวงแขนนะคะ เราก็จะรีดเกล็ดทั้งด้านผิดและด้านถูกนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะนำเส้นไหล่ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมาประกบกันนะคะ โดยให้ผ้าด้านถูกกับด้านถูกชนกันค่ะ ใช้เข็มหมุดกัดจุดคอหน้ากับจุดคอหลังให้ตรงกันนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เข็มหมุดกัดเส้นไหล่ให้ตรงกันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปเย็บต่อไหล่กันนะคะ หลังจากที่เราเย็บต่อไหล่เสร็จแล้วนะคะ ให้นำไปรีดแบะตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ เวลาที่เรารีดแบะตะเข็บนะคะ เราก็จะรีดทั้งด้านผิดและด้านถูกให้เรียบนะคะ หลังจากที่เรารีดแบะตะเข็บไหล่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปเย็บโค้งตะเข็บนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้เราใช้ชอล์กวาดเชื่อมเส้นคอหน้า เส้นคอหลัง เส้นวงแขนหน้า วงแขนหลัง ให้โค้งสวยค่ะ สำหรับชิ้นสาบเสื้อนะคะ เราก็จะใช้วิธีการเย็บเหมือนกันกับที่เราเย็บตัวเสื้อนะคะ เย็บต่อไหล่ชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง และวาดโค้งเส้นเชื่อมต่อหากันให้สวยค่ะ จากนั้นเราจะนำรอบคอชิ้นตัวเสื้อ กับรอบคอสาบมาวางชนกันนะคะ โดยให้ผ้าด้านถูกกับด้านถูกชนกันค่ะ เราจะใช้เข็มหมุดกัดตะเข็บคอเสื้อกับตะเข็บคอสาบให้ติดกันนะคะ จากนั้นให้เรากัดศูนย์กลางหน้าตัวเสื้อ กับศูนย์กลางหน้าสาบให้ตรงกันนะคะ จากนั้นเราค่อยๆใช้เข็มหมุดกัด คอตัวเสื้อ กับคอสาบ ให้พอดีกันโดยรอบเลยนะคะ หลังจากที่เราใช้เข็มหมุดกัดรอบคอแล้วนะคะ ตามด้วยด้ายเนารอบคอเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ทำการเย็บรอบคอรวมถึงหยดน้ำด้วยนะคะ พอเราเย็บถึงรอยโค้งหยดน้ำนะคะ ให้ปรับจากถี่หน่อยนะคะ เพื่อที่รอยหยดน้ำของเราจะได้โค้งสวยค่ะ หลังจากที่เราเย็บรอบคอเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ดึงด้ายเนาออกทั้งหมด หลังจากที่เราดึงด้ายเนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตัดตะเข็บรอบคอให้เหลือครึ่งเซนนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดตะเข็บผ้าบริเวณโค้งหยดน้ำนะคะ ให้เหลือครึ่งเซนโดยรอบค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการตัดคลิปรอยโค้งหยดน้ำนะคะ เพื่อให้เวลาเราเย็บกับสาบจะได้ไม่ลังค่ะ รอบคอเสื้อเราก็ขลิบด้วยนะคะ สำหรับห่วงรังกระดุมนะคะ เราจะตัดผ้าเฉลียงกว้าง1เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะพับทบเย็บให้เหลือเล็กๆนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเย็บกลับไส้ไก่นะคะ หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ให้ดึงด้ายเหลือไว้ยาวๆนะคะ หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นให้เราใช้เข็มเย็บผ้าร้อยด้ายที่เราเหลือไว้นะคะ แล้วสอดเข้าไปในไส้ไก่ค่ะ กลับด้านถูกให้มาอยู่ด้านนอกนะคะ เราก็จะใช้ก้นเข็มสอดเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราดึงด้ายและค่อยๆขยับนะคะ ให้ด้านถูกไปอยู่ด้านนอกค่ะ เราก็จะค่อยๆดึงค่อยๆขยับนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ห่วงรังกระดุมที่เรียกว่าไส้ไก่แล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เคยใส่เสื้อผ้าแล้วมีห่วงกระดุมแบบนี้นะคะ ก็คงจะเข้าใจแล้วนะคะว่าฝ่าจะได้ห่วงรังกระดุมก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับห่วงรังกระดุมนะคะ เราจะติดชิ้นหลังด้านซ้ายนะคะ ระหว่างมุมคอกับมุมหยดน้ำค่ะ เราจะทำการเลาะมุมหยดน้ำเพื่อที่จะสอดห่วงรังกระดุมเข้าไปนะคะ หลังจากที่เราใส่ห่วงรังกระดุมไปแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ทำการเย็บที่เดิมที่เราเลาะนะคะ เย็บกดห่วงรังกระดุมค่ะ สำหรับห่วงรังกระดุมนะคะ หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วก็ควรที่จะดูให้เป็นครึ่งวงกลมนะคะเพื่อนๆ หลังจากเย็บย้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการตัดตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการพับมุมคอและมุมหยดน้ำแล้วกลับผ้าออกมาค่ะ เราก็จะได้ห่วงรังกระดุมที่สวยงามแล้วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเย็บล้มตะเข็บสาบโดยรอบคอ รอบหยดน้ำนะคะ ส่วนตรงมุมที่เราเย็บไม่ได้ก็ไม่ต้องเย็บนะคะเพื่อนๆ เย็บเท่าที่เย็บได้ค่ะ ขั้นตอนการเย็บตะเข็บสาบนะคะ เราจะเย็บด้านสาบโดยให้ตะเข็บล้มมาทางด้านสาบนะคะ หลังจากที่เราเย็บสาบคอเสร็จแล้วนะคะ ให้นำไปรีดให้เรียบร้อยค่ะ เวลาที่เรารีดนะคะ เราก็จะรีดด้านถูกของเสื้อนะคะเพื่อนๆ เราก็จับให้โค้งมนสวย แล้วก็รีดให้เรียบนะคะ ทีนี้เราก็จะได้เสื้อคอกลมหยดน้ำสวยๆแล้วนะคะ สำหรับตะเข็บสาบเสื้อนะคะ เราก็นำไปโพ้งให้เรียบร้อยนะคะ ตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการเย็บกับวงแขนกันนะคะ การหลบสาบวงแขนนะคะ ก็จะอาจจะยากหน่อยนะคะเพื่อนๆ แต่ตุ๊กตาก็วางชุดให้เรียบบนโต๊ะนะคะ โดยให้สาบอยู่ด้านบนนะคะ ตุ๊กตาก็จะเริ่มที่ตะเข็บเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะจับตะเข็บสาบ ตะเข็บตัวเสื้อ ให้ด้านถูกกับด้านถูกชนกันก่อนเลยนะคะ ลักษณะการหลบสาบวงแขนนะคะ ก็เหมือนกับเรานำวงแขนอีกด้านหนึ่งมาห่อวงแขนอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะเย็บกลับกันนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เข็มหมุดกัดวงแขนสาบวงแขนเสื้อ โดยเว้นใต้ท้องแขนไว้2นิ้วนะคะ การเย็บหลบสาบวงแขนนะคะ เราก็จะเริ่มเย็บจากตะเข็บไหล่ลงมานะคะ ขั้นตอนการตัดเย็บเสื้อผ้าสำหรับตุ๊กตานะคะ ก็จะต้องเน้นลงมือทำนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราฟังอธิบายอย่างเดียวบางทีก็ไม่เข้าใจค่ะ เพราะว่าตุ๊กตาก็เป็นแบบนั้นนะคะเพื่อนๆ สิ่งสำคัญในการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ต้องอาศัยความใจเย็นนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เรากัดเข็มหมุดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะที่ตะเข็บด้านผิดอยู่ด้านนอกหมดเลยนะคะ การเย็บหลบจากวงแขนนะคะ เราจะเริ่มเย็บทีละครึ่งนะคะเพื่อนๆ จากตะเข็บใต้ท้องแขนนะคะ ให้เราเว้นไว้2นิ้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเย็บจากไหล่ลงมาถึงจุดที่เราเว้นไว้2นิ้วนะคะ หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ให้เราดึงเข็มหมุดออก แล้วตัดตะเข็บวงแขนให้เหลือครึ่งเซนค่ะ หลังจากที่เราเย็บและตัดตะเข็บวงแขนแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ให้เราดึงออกมานะคะ จากที่เราดึงออกมานะคะ ก็จะได้ลักษณะที่ว่าวงแขนเราเย็บไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะกลับไปเย็บอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ด้านนี้ก็จะง่ายกว่าด้านแรกหน่อยนะคะ สำหรับการเย็บกลับวงแขนอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะจับกลับให้ผ้าด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการเนาและเย็บให้เหลือใต้ท้องแขนไว้2นิ้วเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราเย็บวงแขนทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มเย็บตะเข็บข้างกันนะคะ ให้นำตะเข็บข้างชิ้นหน้าชนกับตะเข็บข้างชิ้นหลัง แล้วเย็บติดกันนะคะ ขั้นตอนการตัดเย็บเสื้อผ้าใส่เองง่ายๆนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ tooktar อยากแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ หลังจากที่เราเย็บตะเข็บข้างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังติดกันแล้วนะคะ เราก็มาเย็บตะเข็บข้างสาบชิ้นหน้ากับชิ้นหลังให้ติดกันค่ะ หลังจากที่เราเย็บตะเข็บข้างตัวเสื้อและตะเข็บข้างสาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะที่เป็นตะเข็บใครตะเข็บมันนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการรีดแบะตะเข็บและพงตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะทำการเย็บกับสาบวงแขนให้เป็นวงนะคะเพื่อนๆ พอมาถึงช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะงงนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราลงมือทำนะคะเพื่อนๆ ผ้าเขาจะบังคับเราอยู่แล้วค่ะ วงแขนสาบก็ต้องเป็นวงกลม วงแขนเสื้อก็ต้องเป็นวงกลม จากนั้นเราก็ใช้ผ้าด้านถูกชนกัน ก็จะได้เย็บกลับเป็นวงแขนแล้วค่ะเพื่อนๆ จากที่เราเย็บต่อกันจนได้เป็นวงแขนแล้วนะคะ ให้เราตัดตะเข็บให้เหลือครึ่งเซนโดยรอบนะคะ จากนั้นให้ขีบรอบวงแขนค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเย็บกดวงแขน โดยให้ตะเข็บล้มมาทางด้านสาบแขนนะคะเพื่อนๆ เย็บโดยรอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำไปรีดล้มตะเข็บวงแขนให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ได้วิธีการเย็บกับวงแขนแล้วนะคะ สำหรับชายกระโปรงนะคะ ตุ๊กตาก็จะใส่หุ่นหรือแขวนไว้ เช็คความยาว เย็บเล็กเหมือนกันกับชุดราตรีนะคะเพื่อนๆ ตุ๊กตาก็มีคลิปสอนไว้แล้วนะคะสำหรับผ้าคาดเอวนะคะ เราก็ใช้วิธีการเย็บกับความยาวความใหญ่ตามต้องการเลยค่ะ ลำลองชุดนี้นะคะ เพื่อนๆจะใส่ปล่อยหรือว่าใส่คาดเอวก็ได้นะคะ ตุ๊กตาก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ท่านใดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง tooktar and family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ